ความคุ้มค่ากลับมาอีกครั้งกับร้าน JBTopup ร้านบริการเติม Robux ที่คุ้มค่าที่สุดในเวลานี้ ด้วยระบบการเติม Robux ที่ไม่เหมือนใคร เติมแล้วได้พรีเมียมฟรี หากคุณมีพรีเมียมอยู่แล้วก็สามารถที่จะเติมได้อีก เติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือน บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ เท่านั้นยังไม่พอ ราคายังถูกแถมส่งไวภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Arise Crossover ครับ โดยเจ้า map นี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากแอนิเมะเรื่อง Solo Leveling หรือว่าพระเอกคางแหลมของเรานั่นเองฮะ โดยคอนเซปต์ของเจ้า map นี้นะครับ เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า เมื่อคุณตื่นขึ้นมาแล้ว พบว่าตัวเองนั้นได้พลังที่น่าเหลือเชื่อ นั่นก็คือพลังที่จะทำให้ศัตรูของคุณนั้นกลายมาเป็นเงาฮะ แล้วเงานั้นเนี่ยก็จะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่คุณฮะ นี่คือ map ที่เรานั้นจะจำลองมาเป็นซองจินอูครับ และเจ้า map นี้เนี่ยเป็นแมพใหม่ที่น้องๆแนะนำเข้ามา แต่ว่ามีคนเล่นถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คน บอกเลยครับว่าจำนวนคนเล่นขนาดนี้เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะ และตอนนี้ผมเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในวันนี้ BennySz จะได้พลังจากเจ้าซองจินอูมาครอบครองฮะ นั่นก็คือพลังที่จะทำให้เหล่าศัตรูกลายมาเป็นเงานั่นเอง ซึ่งบอกเลยครับว่าผมเนี่ยดูแอนิเมะเรื่องนี้อยู่ แต่บางทีเนี่ยอาจจะเรียกชื่อตัวละครผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าแทบจะจำชื่อใครไม่ได้เลยนอกจากพระเอก ซึ่งบางทีเนี่ยก็อาจจะเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเจ้าแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะทำออกมาได้ดีมากๆครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยคือภาพสวยมากๆคุณผู้ชม ส่วนแอนิเมชันการต่อสู้นั้นจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันและเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ร้านค้าอาวุธฮะ เราสามารถที่จะซื้ออาวุธได้ครับ ราคาเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาท ซึ่ง damage ของอาวุธอันนี้ก็คือ สาม damage ส่วนอันนี้ สี่พันห้าร้อย ครับ damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอาละเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกันนะ ด้านล่างตรงกลางตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ฟังก์ชันเยอะมากเลยครับ เริ่มจากซ้ายมือเนี่ยเป็นเงิน และส่วนตรงนี้คือ Auto Arise หรือว่าสามารถที่จะสกัดเงาได้นั่นเอง ส่วนตรงนี้เป็นการเรียกเงาครับ แต่ว่าผมยังไม่มี ส่วนตรงนี้เป็นอาวุธ ซึ่งก็ยังไม่มีเหมือนกัน ส่วนตรงนี้เป็นการชกหรือว่าการต่อยฮะส่วนกดตัว Q เป็นการ dash ไปข้างหน้า ส่วนตรงนี้เป็นเหมือนกับสัตว์ขี่ ซึ่งผมก็ยังไม่มี แล้ววันนี้ auto click ต้องกดไลค์เกมก่อน ใช้อะไรได้บ้างเนี่ย เริ่มต้นมา แล้วก็มีเพชรด้วยฮะ และมาถึงครับก็เจอกับฮีโร่ rank S ถูกไหมในคลิปนี้ผมพยายามที่จะไม่ลง detail ลึกนะครับ เผื่อบางทีอาจจะไป spoil คนที่ยังไม่เคยดูแอนิเมะเรื่องนี้นะ แต่ต้องบอกเลยครับว่าแอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยสนุกมาก เป็นแอนิเมะเรื่องเดียวที่ผมรอวันเสาร์แล้วก็รอดูจนดึกจนดื่นฮะ คือมันค่อนข้างที่จะสนุกมากๆเลย ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะดูหรือไม่ดูเนี่ย แนะนำว่าไปดูฮะ สนุกมาก โอเค จัดการได้เรียบร้อยครับ จากนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะสกัดเงาหรือว่ากำจัดเพื่อที่จะได้รับหนึ่งเพชร และอ้าว <laughs> กำลังอธิบายเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะตายฮะ ลองสกัดเงาก่อนเลย กดตัว E ค้างไว้ ไม่ได้ครับ มีโอกาสแค่ สาม รอบ รอบที่ สอง รอบที่ สอง ไม่ได้หรอ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เป็นการสกัดเงาที่ยากมากฮะ เอาละมาลองอีกรอบฮะ ลองกดตัว E สกัดเงารอบแรกไม่ผ่าน รอบ สอง ไม่ผ่าน รอบ สาม รอบ สาม ก็ไม่ผ่าน เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้เลเวลสี่เลือด แปดสิบ เดี๋ยวก่อนมีเลเวลด้วยครับ อันนี้เลเวลหนึ่งเลือด ห้าสิบ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมยังไม่มีกองทัพเงาเลย <laughs> เพราะว่าสกัดใครไม่ได้เลยครับ มามารอบนี้ต้องได้ฮะ และโอ้ ผมได้เงา rank S มาแล้วครับ แล้วก็มาที่เงาตรงนี้อ่ะฮะ rank E อ้าวทำไมตัวนี้เป็น rank E อ๋อ บางทีอาจจะเน้นไปที่ตัวเริ่มต้นครับ ไม่ได้เน้นไปที่ enemy เป็นหลัก damage ห้า เลเวลหนึ่ง แสดงว่าสามารถที่จะเพิ่มเลเวลได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะขายแล้วเป็นเงินได้ด้วยนะ เงาอยู่ไหนเอ่ย กดตัว B โอ้ my god มันเท่มากท่านผู้ชมฮะ การเรียกเงาออกมา และลองโจมตีครับ ประเด็นก็คือเงาโจมตีแรงกว่าผมเยอะเลยครับ ว้าวแอนิเมชันการโจมตีสวยมาก กดตัว E E โอ้ คือถ้าเกิดสกัดได้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ และมันเท่มากท่านผู้ชม เฮ้ย ต้องยอมรับเลยว่าเป็น map ที่ผมอาจจะไปเล่นนอกรอบเลยก็ว่าได้ครับ โอเค สกัดเงาไม่ได้ สกัดเงาไม่ได้ อีกรอบหนึ่ง ได้ไหม ได้ฮะ และดูเหมือนว่าแต่ละตัวเนี่ย damage ไม่เท่ากันเหรอ เจ้าตัวนี้เลเวลสี่ damage หก แสดงว่ายิ่งเลเวลเยอะยิ่ง damage เยอะฮะ และตอนนี้ผมสามารถที่จะใช้เงาได้สูงสุดแค่ สี่ ตัวเท่านั้นครับ โอ้โอเคโอเค แสดงว่าสูงสุดคือ สี่ สินะ แต่เราจะปลดล็อก limit สูงสุดด้วย game pass ครับ ผมรู้สึกว่าเจ้า map นี้เนี่ยเป็น map ที่ควรค่ากับการลงทุนมาก ๆ เลย เริ่มจาก อี เอ็กซ์ พี คูณ สอง ครับ สามร้อยสี่สิบเก้า Robux ในคลิปนี้ขอซื้อไวนิดหนึ่งฮะ เพราะว่าเล่นมาแป๊บเดียวก็รู้สึกชอบแล้วนะ เงินคูณ สอง สามร้อยสี่สิบเก้า Robux เหมือนกันถือว่าไม่แพงฮะ แล้วก็ Auto Clicker หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux อันนี้บอกเลยว่าถูกเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกส่งไวทันใจภายใน หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเนี่ย ก็แนะนำร้าน JBTopup เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะ คูณ สอง เพชร ซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเพชรเอาไว้ทำอะไร และก็สามารถที่จะใช้เงาได้เพิ่มขึ้นอีก สาม ตัว เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า Robux อันนี้แพงนิดหนึ่งแต่ก็ซื้อมาแล้วครับ Auto Attack ราคา ห้าร้อย สี่สิบเก้า Robux มาดูกันว่าคุ้มหรือเปล่านะ ซื้อมาเรียบร้อย โอเค ตอนนี้ผมซื้อ game pass ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยฮะ ส่วนตรงนี้ซื้อเงินข้ามไปก่อน ซื้อเพชรข้ามไปก่อนฮะ ส่วนเจ้า map นี้ดูเหมือนว่าจะไม่มี booster และรอง auto click ซึ่งการ auto click เนี่ยจะเป็นการที่เรานั้นโจมตีเองครับโอ้เดี๋ยวก่อนนะเจ้า map นี้ไม่มี game pass เพิ่ม damage ของเงาฮะ แย่แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ เหมือนไม่ได้เทพทรูยังไงก็ไม่รู้ ผมมาที่ตรงนี้ก่อนครับ ร้านค้าขายอาวุธ damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้เนี่ยน่าสนใจ ซึ่งเงินเนี่ยหายากในช่วงเริ่มต้น แต่ไปหลังๆเนี่ยผมว่าหาง่ายแน่นอน เพื่อที่จะเล่นง่ายๆในช่วงเริ่มต้นนะครับ อันนี้แนะนำว่าอย่าซื้อตามนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ฮะ เพื่อเงิน หนึ่งแสน ซื้อมาเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ซื้ออาวุธที่ดีที่สุดในโซนนี้ damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากนั้นก็กดที่กระเป๋าใช้งาน อ่าฮะ ส่วนตรงนี้เป็น item ผมยังไม่มี และโอ้ ตอนนี้ผมถือเหมือนกับเป็น อืมเขาเรียกอะไรอะทวนเหรอ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า damage เยอะหรือเปล่า ลองโจมตี และ auto click โอ้ เดี๋ยวนะ ไวมาก damage และถ้าเกิดเรากดตัว R ครับ จะเป็นการทำลาย ซึ่งการทำลายเนี่ย เราจะได้ในเรื่องของเพชรมา เอาละมาดูกันครับว่าการที่ผมมีโอ ทวนมัน โอ พี มากเลยนะ ในช่วงเริ่มต้น ตอนนี้ผมสามารถที่จะใช้ได้ เจ็ด ตัวถูกไหม และเจ้าตัวนี้เลือดอยู่ที่ เก้าหมื่น เลยเหรอ โอ้โห ลองโจมตีดูฮะ เก้าหมื่น จะไหวไหม ตามหลักแล้วเนี่ย โอ้โห ผมว่ามันเยอะเกินไปในช่วงเริ่มต้นนะ เพราะฉะนั้นจะข้ามไปก่อนแล้วกัน ขอตัวที่เลือดน้อยกว่านี้หน่อยฮะ อย่างเจ้าตัวนี้เลือด หกพัน โอเค อันนี้พอเป็นไปได้นะ และตอนนี้ฮะ ผมมีเงาเป็นเจ้าตัวนี้ถึง เจ็ด ตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ damage เริ่มต้นที่ สิบเอ็ด damage แล้วก็สูงสุดตอนนี้ครับ ยี่สิบหก damage ซึ่งก็ยังไม่เยอะอยู่ดีนะ โดยเจ้า map นี้ครับ เขามีฟังก์ชัน auto สกัดเงาให้เราด้วยนะ สามารถที่จะกดเปิดหรือกดปิดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่อำนวยความสะดวกได้ดีมาก เอาละดูเหมือนว่าจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นนี่ฮะ <laughs> เจ้าตัวนี้เลือด หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับและก็แน่นอนนะครับว่ายิ่งเลือดเยอะเนี่ยยิ่งดีครับ เพราะว่าจะยิ่ง damage เยอะนั่นเองฮะ แต่ประเด็นก็คือจะสกัดเงาเจ้าตัวนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลยนะ เพราะว่าเจ้าแบบนี้เนี่ยเขาไม่มีในเรื่องของ game pass เพิ่มโอกาสในการสกัดเงานะครับ อันนี้ โอ้โห รู้สึกว่าเทพทูแบบไม่ได้เทพทูยังไงก็ไม่รู้นะ มาลองดูครับว่าจะสกัดได้หรือเปล่า และครั้งแรกก็ได้เลยครับ damage เท่าไหร่กด E มา นี่ก็คือ rank S เหมือนกันนะ วงเล็บว่าในอนิเมะนะครับ damage ยี่สิบสอง แหมจะว่าไปแล้ว damage ก็ไม่เยอะเลยสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมได้เงาตัวไหนครบเจ็ดตัวนะครับผมก็จะเปลี่ยนตัวทันทีนะอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยผมได้มาทั้งหมดเจ็ดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาตัวอื่นที่เลือดเยอะกว่าสักนิดหนึ่งอย่างเจ้าตัวนี้เลือดเท่าไหร่อุ้ยเจ้าตัวนี้เลือดน่าจะประมาณ หกหมื่น ครับแต่ว่ามีคนอื่นตีอยู่นะเพราะฉะนั้นผมจะลองมาแจมดูฮะน่าจะแจมได้อยู่นะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราไปแย่งคนอื่นหรือว่าคนอื่นมาแย่งเราเนี่ยเราจะสามารถสกัดเงาได้หรือเปล่านะแต่ตอนนี้ฮะเอฟเฟกต์มันอลังการมากเลยอ่ะดูแทบจะไม่รู้เรื่องเลยครับสามารถที่จะปิดเอฟเฟกต์บางส่วนได้ไหมเอ่ออันนี้ปิดไปจะเป็นยังไงเอ่ย อืมก็ยังเอฟเฟกต์เยอะอยู่ดี <laughs> เอฟเฟกต์เยอะเกินไปดูดีขึ้นไหมเหมือนจะดูดีขึ้นฮะแต่ว่าโอ้โหเอฟเฟกต์ก็ยังอลังการเหมือนเดิมและโอ้ผมสามารถที่จะสกัดเงาได้เลยครับและประเด็นก็คือเจ้าตัวนี้ครับเป็น rank D ต้องบอกก่อนนะครับว่า rank D เนี่ยมากกว่า rank E นะครับ damage หกสิบห้าแล้วก็โอ้โหเจ้าตัวนี้เลือดแสนสองเลยเหรอเนี่ยเลือดเยอะอยู่นะเนี่ยและดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะมีเงาของเจ้า rank D ครบเจ็ดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำไมต้องเจ็ดตัวผมรู้สึกว่าเจ็ดตัวเนี่ยน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับและตอนนี้ครับเจ้า rank D ของผมเนี่ยเลเวลห้าสิบสาม หนึ่งตัวครับเจ้าตัวนี้เนี่ยตัวเดียวนะครับ damage สามพันสองร้อย ส่วน ดี พี เอส ตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณหลักหมื่นเลยทีเดียวและก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัว rank D เนี่ยจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกาะนี้แล้วก็ว่าได้ครับไม่รวมกับ dungeon นะซึ่งแต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ dungeon ด้วยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมน่าจะยังไม่เจอ dungeon แต่คิดว่าน่าจะได้ไปเกาะถัดไปครับนั่นก็คือเกาะของนารูโตะนั่นเองโอเคได้เวลาที่ผมนั้นจะเปลี่ยนเกาะเพราะว่าเกาะนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากที่จะรอให้ dungeon spawn ขึ้นมาแต่ว่า dungeon ตอนนี้ยังไม่มานะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้กองทัพเงาผมน่าจะแข็งแกร่งมากพอแล้วนะได้เวลาที่เรานั้นจะไปเกาะของนารูโตะนั่นเองอ่าโอ้โหเรือแต่ละลำมี speed ด้วยฮะอันนี้ หมื่นห้าพัน ความเร็วหนึ่งร้อยโอเค หมื่นห้าพัน ซื้อมาเลยแล้วกันฮะอ๋อ มาในรูปแบบของสัตว์ขี่เหรอโอเคกด Equip มาเรียบร้อยแล้วยังไง โอ้นี่ไงมาแล้วฮะเอาละขึ้นมาได้หรือเปล่าขึ้นมาเรียบร้อยจากนั้นก็ไปที่เกาะนารูโตะครับและเกาะนี้โอเคหลักๆเลยคือผมอยากซื้ออาวุธอันใหม่นะ <laughs> เพราะว่าจะได้ช่วยตีด้วยเอาละมาถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยครับและที่ set spawn อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะอู้ เลือดเดี๋ยว เลือดสิบสี่ล้านเดี๋ยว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 ก่อนเลยสิบสี่ล้านอันนี้หนึ่งล้านเดี๋ยว <laughs> โอ้โห ตกใจหมดนึกว่าเริ่มต้นที่ สิบสี่ ล้าน ดูเหมือนว่าจะต้องจัดการซากุระก่อนครับ เลเวล อุ้ยเดี๋ยวก่อน อู้ จะว่าไปแล้วผมก็โจมตีไวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห damage หนึ่งร้อยแปดสิบสาม rank E ฮะ กดใช้งานมาเลย Equip Best ไม่ได้ด้วย สรุปแล้ว อืม rank E ในโซนนี้คือไม่เก่งเหรอ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้ผมสามารถที่จะสกัดเงาได้หรือเปล่านะ ถ้าได้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆ และ อู้ได้ด้วยเหรอสองตัวติดทั้งสองตัวเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดกด Equip Best เนี่ยเขาจะไปใช้เจ้า rank D ให้นะ แต่ถ้าเกิดเราลองเทียบกันแล้วฮะ เราสามารถที่จะมาที่ Index จากนั้นก็ลอง search level ได้ครับ ถ้าเกิดเจ้าตัวนี้เป็นเลเวล ห้าสิบ damage จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าตัวนี้เลเวล ห้าสิบ damage หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ฮะ คือถ้าเกิดผมกด Equip Best เนี่ยเขาจะนับ rank เป็นหลักถูกไหม และดูเหมือนว่านี่จะเป็นบอสใหญ่ครับ Snake Man โอ้โห นี่คือเลือดลดแล้วด้วยนะ เลือดอยู่ที่น่าจะ แปดสิบ ล้านแน่นอนครับ ตอนนี้ผมน่าจะยังไม่ไหวนะ ผมอยากได้อาวุธอันใหม่จังเลยอะอาวุธอันใหม่อยู่ตรงไหนเนี่ย หรือว่าเกาะนี้น่าจะไม่มี โอ้ อยู่นี่ฮะ แต่ก่อนอื่นเลยขอเซตจุดเกิดที่ตรงนี้ก่อนนะ อ่า เซตเรียบร้อยครับ จากนั้นก็มาที่ร้านค้า damage แปดพัน แต่ว่าราคาเนี่ยไม่ค่อยน่ารักเลยครับ ราคา ห้าแสน ซึ่งถ้าเกิดผมเติมตอนนี้จะคุ้มหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อนนะเขาเปลี่ยนราคาไหมเอ่ย เขาไม่เปลี่ยนราคาครับ ดูเหมือนว่าซื้อตอนนี้จะไม่คุ้มฮะ ดูเหมือนว่าจะซื้ออันนี้ได้ครับ damage หนึ่งพัน อย่างน้อยไปช่วยตีเนี่ยย่อมดีกว่ายืนเฉยๆนะ สี่หมื่นเก้าพัน ครับ ซื้อมาเรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมที่จะกดใช้งานนะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เจ้า Snake Man ตัวนี้เลือดแค่แสนสามเองเหรอ โอ้ และสกัดเงาได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ Snake Man Rank E Level แปด Damage เจ็ดสิบห้า นะครับ <laughs> damage น้อยจังเลย ผมแนะนำว่าไปจัดการซากุระทีเดียวเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ข้ามขั้นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะโซนนี้ ขอซากุระเลเวลน้อยๆ โอ้โห เลเวล สิบสาม เลือด หนึ่ง ล้านครับ อันนี้คือน้อยแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ดี พี เอส ผมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึงไหมเอ่ย สองหมื่น ดูเหมือนว่าจะ ไม่ถึงฮะ หมื่นเก้าพัน เอ้า สองหมื่นหนึ่งพัน โอเค ดี พี เอส ก็ถือว่าโอเคครับ กับการที่จะจัดการเจ้าซากุระเลือด หนึ่ง ล้าน ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง นาทีเนี่ยจะดีมากๆ และมาลองสกัดเงาดูครับว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่า และรอบนี้ก็ยังได้ฮะ โอ้โห มาเกาะนี้แล้วดวงดีนะเนี่ยโอ้ และเดี๋ยวก่อนฮะ ตอนนี้ ดี พี เอส ผมพุ่งไปที่ สามหมื่น นั่นก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้ level up ครับ rank D level หกสิบสอง damage หกพั พันเจ็ดร้อย สรุปแล้วซากุระดีกว่าเจ้าแรงดีหรือเปล่าเนี่ย ขอเช็คให้ชัวร์อีกรอบหนึ่งฮะ เจ้าตัวนี้เลเวลหนึ่งเนี่ย สามสิบเจ็ด ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นซากุระเลเวลหนึ่งเนี่ย damage ห้าสิบเอ็ด นะ เพราะฉะนั้นเจ้าซากุระย่อมดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมและสกัดเงาได้ไหมเอ่ย เจ้าตัวนี้ damage เก้าร้อย ต้องเอาออกครับ แล้วก็ใช้มาแทน คือต้องบอกก่อนนะครับว่ายิ่ง damage เยอะเนี่ยยิ่งดีฮะ และดูเหมือนว่าจะสามารถสกัดเงาแทบจะได้ทุกรอบเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวเล็กเนี่ยเขาสกัดเงาได้ง่ายกว่าตัวใหญ่หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ โดยรวมฮะเจ้า map นี้เนี่ยถือว่าเป็น map แนวอนิเมะที่ผมนั้นสนใจอีกหนึ่ง map เลยนะครับ น่าจะต้องไปฟาร์มนอกรอบอย่างแน่นอนฮะ เพราะว่าเจ้า map นี้เนี่ยนอกจากจะเทพทรูได้แล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะต้องมีเวลามาเล่นเจ้า map นี้นานๆด้วยนะครับ ต้อง เอ เอฟ เค ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดอยากที่จะโหดๆแล้วก็ damage เป็นพันล้านนะครับ ต้อง เอ เอฟ เค เท่านั้นท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าเจ้า map นี้นะครับไม่มีในเรื่องของเงาแบบเทพทรูให้ผมซื้อเลย หรือว่าถ้าเกิดมีซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันได้นะครับ เผื่อว่าในคลิปหน้าอาจจะได้ซื้อนะครับ โดยรวมแล้วสนุกมากๆเลย ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้า map นี้ฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้บอกเลยว่าเจ้า map นี้เพลินมากๆครับสำหรับคลิปนี้ Good luck have fun เจอกันคลิปหน้าฮะ